ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลฟังก์ชันบ้านจัดเต็มทำเลศักยภาพโซนพระราม 2 เชื่อมต่อเอกชัยวงแหวนใกล้ทางด่วนและเซ็นทรัลพระราม 2 ต้องห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยูและ inside2home นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Moden ค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดจาก AP แห่งแรกบนทำเลพระราม 2 ค่ะ ที่แบบว่าเป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็เชื่อมต่อทุกการเดินทางในโซนพระราม 2 ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย กับแบบบ้านดีไซน์ใหม่มินิมอล Japandi ค่ะในราคาเริ่มต้น 5.59 ถึง 8 ล้านบาทเท่านั้น ส่วนด้านในจะเป็นยังไงตามยุ้ยไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวดีไซน์บ้านสไตล์มินิมอล Japandi ค่ะ ฟังก์ชันบ้านเนี่ยออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่ สามารถใช้งานได้จริงในทุกพื้นที่ ตอบโจทย์การเป็นที่อยู่ของคุณบนสไตล์ที่เป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง ภายใต้ดีไซน์ที่ให้ทั้งพื้นที่ทั้งอิสระและก็ฟังก์ชัน สอดคล้องกับแนวคิด New Definition Define พื้นที่ชีวิตใหม่ที่คุณกำหนดเองได้ แบบบ้านที่นี่นะคะมีให้เลือกด้วยกันถึง 5 แบบด้วยกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นเริ่มที่แบบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วอร์เรนที่ดินเริ่มต้น 56 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 235 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 3 ที่จอดรถ มารีที่ดินเริ่มต้น 52 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 210 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ แกรี่ที่ดินเริ่มต้น 51 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 185 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ B ที่ดินเริ่มต้น 51 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 185 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ ฟูมิโอที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 175 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกขนาดครอบครัว ไม่ว่าจะอยู่กันเป็นแบบคู่รัก หรือว่าจะมีผู้สูงอายุด้วยเนี่ยที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าพื้นที่ใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ จัดเต็มมากๆเลยทีเดียวด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ มาที่นี่ที่เดียวจบครบทุกความต้องการแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูแบบบ้านจริงฟังก์ชันจริงๆกันเลยกับแบบบ้านแกรี่ค่ะบอกเลยนะคะว่าแบบบ้านที่นี่เนี่ยคือเขาทำพื้นที่มาให้เราได้ใช้สอยกันแบบคุ้มค่ามากๆเลยส่วนทางด้านในนะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบริเวณทางด้านหน้าบ้านก่อนละกันนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ 185 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องครัวแล้วก็สามารถจอดรถคันใหญ่ๆหน้าบ้านเนี่ยได้ 2 คันเลยส่วนขยับมาบริเวณทางด้านข้างของบ้านเนี่ยนะคะก็ยังมีพื้นที่สวนค่ะที่เราสามารถจัดสวนได้เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะถ้าบ้านไหนอยากจะจัดสวนหรือว่าจัดโต๊ะเก้าอี้นั่งปาร์ตี้ outdoor เนี่ยยุ้ยคิดว่ามีพื้นที่พอเพียงเลยล่ะค่ะแถมยังมีต้นไม้หน้าบ้านแบบนี้ด้วยทางโครงการเนี่ยจะให้มาบ้านละ1ต้นคิดว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้โตเต็มที่แล้วนะคะจะให้ความร่มรื่นมากๆอย่างแน่นอนเลยพื้นที่รอบๆบ้านก็ยังมีสนามหญ้าแบบกว้างไม่น้อยกว่า 1 เมตรเลยค่ะคิดว่าสามารถที่จะจัดเป็นแบบว่าสวนสำหรับใครที่รักธรรมชาติต้องชอบมากแน่ๆเลยส่วนในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พอเปิดเข้ามาภายในบ้านแล้วนะคะโซนแรกเลยค่ะก็เป็นโซน living จากที่ยุ้ยมองนะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางโซฟาเป็นรูป L shape ได้เลยนะนั่งได้ประมาณสักแบบว่า 4-5 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยอะส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะอาจจะ built-in ทำเป็นชั้นวางทีวีหรือว่าจะนำทีวีมายึดติดผนังก็ได้ระยะสายตาในการดูทีวีนะคะคือแบบพอเหมาะพอควรมากๆเลยทีเดียวด้วยค่ะส่วนขยับมาทางด้านในเชื่อมต่อกันก็จะเป็นโซน dining ที่บริเวณพื้นที่นะคะ space ตรงนี้เนี่ยก็วางโต๊ะขนาดใหญ่โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยเก้าอี้เนี่ยสามารถที่จะวางได้ประมาณ 5-8 ที่นั่งเลยเลยค่ะเพราะว่ามีพื้นที่เยอะจริงๆและคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะว่าบ้านที่นี่เนี่ยคือเขาจะเน้นในเรื่องของกระจกรอบบ้านเลยก็จะทำให้บ้านสว่างรับแสงธรรมชาติเข้ามาในช่วงกลางวันก็ประหยัดพลังงานด้วยแถมนะคะยังเชื่อมต่อกับประตูบานสไลด์ด้านข้างบ้านเนี่ยรับประทานอาหารไปสามารถที่จะเปิดรับลมแล้วก็ชมวิว take view บริเวณพื้นที่สวนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆไปเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวที่มีพื้นที่กว้างเลยทีเดียวค่ะเราสามารถที่จะนะคะออกแบบให้แบบบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L shape ได้เลยคือวางได้เคาน์เตอร์ได้2ฝั่งเลยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของกลิ่นด้วยเพราะว่าห้องครัวของที่นี่เนี่ยคือเขามีการทำประตูกั้นเป็นสัดส่วนเลยไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นจะออกไปรบกวนพื้นที่นั่งเล่นทางด้านนอกส่วนตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เชื่อมออกไปสู่โซนซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะพื้นที่กว้างเลยทีเดียว ทางโครงการเขาวางระบบท่อแล้วก็ทำพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะเราสามารถที่จะเนรมิตให้กลายเป็นห้องนอนชั้นล่างได้เลยค่ะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะวางเตียงไซส์ขนาด 5-6 ฟุตก็ได้คือบอกเลยนะว่าบ้านหลังนี้ทุกห้องสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายเลยแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะแบบ built-in เฟอร์นิเจอร์ได้แบบว่าครบครันมากๆเลยและห้องนี้นะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าเดินเข้าออกจะเดินไปแบบนั่งเล่นดูหนังฟังเพลงข้างนอกได้รับประทานอาหารก็ได้และก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นล่างอีกต่างหากค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีผู้สูงอายุอยากจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องทำงานเป็นห้องดูหนังเล่นเกมหรือว่าจะเป็นห้องไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ตามไลฟ์สไตล์เลยละค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อทางด้านนอกดีกว่าค่ะทางด้านนอกบริเวณนะคะด้านข้างนี้เนี่ยก็คือจะเป็นห้องน้ำที่มีการนะคะแบ่งระดับ step เอาไว้เป็นโซนแห้งโซนเปียกเลยเราก็สามารถที่จะกั้นเพื่อที่จะใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นได้เลยแล้วก็มี shower ด้วยเหมาะสำหรับการอาบน้ำชั้นล่างได้อีกด้วยค่ะ ฟังก์ชันของบ้านนี้นะคะยังไม่หมดค่ะอย่างที่ยุ้ยบอกไปว่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วของบ้านนี้เนี่ยคือใช้งานได้อย่างคุ้มค่าจริงๆโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะเราก็สามารถที่จะมาเก็บของที่ไม่ได้ใช้ได้ที่บริเวณใต้บันไดแต่เท่าที่ยุ้ยสังเกตนะคะคุณผู้ชมทางด้านในเนี่ยคือค่อนข้างที่จะกว้างเลยจริงๆเราอาจจะดัดแปลงเนาะทำเป็นแบบว่าอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับเด็กๆอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าบ้านไหนมีน้องหมาน้องแมวนะคะอยากที่จะทำห้องนี้ให้เป็นห้องของน้องๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่นะคะก็คือห้องใต้บันไดค่ะคือบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือเขาจัดเต็มพื้นที่มากๆพื้นที่ทุกตารางนิ้วของที่นี่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะห้องใต้บันไดนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะแล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างมากเลยทีเดียวด้วย และพอเราขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าชั้น2นี้มีความสว่างแล้วก็มีความโปร่งมากๆเลยเพราะว่าเขามีการเจาะช่องแสงเอาไว้ให้ด้วยค่ะเพราะทางด้านหลังของยุ้ยนะคะมีกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยช่วยดึงแสงเข้ามาตรงโถงทางเดินบันไดได้ด้วยและบันไดของเขาเนี่ยเป็นบันไดเสริมโครงเหล็กมีความแข็งแรงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master bedroom กันต่อดีกว่านะคะห้องนี้เนี่ยโหคุณผู้ชมคะพื้นที่กว้างมากคือได้พื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของบ้านเลยค่ะส่วนโซนทางด้านนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียงนะคะขนาด king size ได้เลยและก็อยู่ติดกับระเบียงด้วยคุณผู้ชมคือบ้านแกรี่เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะคือเขามีระเบียงให้ด้วยนี่ก็คือระเบียงค่ะที่เราสามารถที่จะออกแบบไอเดียปลูกต้นไม้ในกระถางนะคะเพิ่มความร่มรื่นแล้วก็พื้นที่ระเบียงค่อนข้างที่จะกว้างนะคะกว้างประมาณสัก1 เมตรได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นนะคะแบบบ้านแกรี่ที่เขาได้มีการทำเป็นระเบียงเอาไว้ให้ได้ออกไปรับลมชมวิวด้วย ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนะคะออกแบบเป็นโซน walk-in closet ได้ built-in ตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ได้สบายเลยอะแล้วก็วางเป็นนะคะโต๊ะเครื่องแป้ง คือคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบมากๆ เพราะว่าวางโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าแต่งตัวด้วยแสงธรรมชาตินะคะ ถูกใจสาวๆอย่างแน่นอน และยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำด้วย นี่ก็คือห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ ที่เขามีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ก็คุณภาพดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อห้อง 2 แล้วก็ห้องนอน 3 กันดีกว่าค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอน 2 แล้วก็ห้องนอน 3 นะคะ ซึ่งใหญ่รองลงมาจากห้อง Master Bedroom เลยค่ะ บ้านไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนของลูกคนโต และห้องนอนที่ 3 ค่ะ เป็นลูกคนเล็กได้เลย หรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนอยากที่จะใช้ทำเป็นห้องนั่งเล่นชั้นบน ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ โดยทั้งสองห้องนอนนะคะ จะใช้ห้องน้ำด้านนอกร่วมกันค่ะ และเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านค่ะ โดยภายในบ้านนะคะจะมีระบบสัญญาณการขโมยแบบ Magnetic Sensor ทั้งหลังเลย Outdoor Camera 1 จุดที่โรงจอดรถ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านได้เลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นแบบบ้านอีกหนึ่งแบบค่ะ ก็คือแบบบ้านตัวอย่างวอลเลนนั่นเอง ซึ่งเป็นบ้าน type ใหญ่ที่สุดที่ยุ้ยพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ทางด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นแบบบ้านที่เขามีการตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะนำไอเดียการออกแบบตกแต่งบ้านนี้เนี่ยไปตกแต่งบ้านของเราได้เลยค่ะ และที่ยุ้ยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือคลับเฮาส์ของโครงการค่ะ ที่แบบว่ามีครบครันมากๆ และก็คุ้มค่ามากๆด้วย เพราะว่าค่าส่วนกลางเนี่ยเพียงแค่ 26 บาทต่อตารางวาเท่านั้นเอง ส่วนบริเวณทางด้านหลังยุ้ยตรงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะทำเป็นแบบว่าทางลาดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ใช้รถเข็นนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นได้เลย ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกบ้านมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดินเข้ามาทางด้านในนะคะ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ ห้องฟิตเนสที่ผนังเป็นกระจกโดยรอบเพดานสูงทำให้ห้องดูโปร่ง ออกกำลังกายไปก็ไม่รู้สึกอึดอัด แถมสามารถที่จะ take view รอบด้านได้อีกด้วย และห้องนี้เป็นเหมือนห้องพักผ่อนหรือว่าห้องรับแขกค่ะ เวลามีคนเข้ามาติดต่องาน หรือว่ามาหาเราเนี่ยแต่ไม่อยากจะเข้าไปในบ้านก็สามารถที่จะมาใช้ห้องนี้ได้เหมือนกัน ด้านระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการก็หายห่วงเลยค่ะ เพราะทางโครงการใช้ระบบคัดสรรสำหรับการเข้าออกโครงการ กล้อง CCTV บริเวณทางเข้าออกโครงการ และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วย สำหรับที่ตั้งของโครงการ Moden พระราม 2 ตั้งอยู่ในซอยวัดพันท้ายนรสิงห์เข้าออกได้ถึง 2 เส้นทาง คือจากถนนพระราม 2 เข้าซอยวัดพันท้ายนรสิงห์แล้วก็จากถนนพระราม 2 เข้าซอยแสมดำ โดยโครงการล้อมรอบไปด้วย community สถานศึกษา และก็โรงพยาบาลชั้นนำมากมาย อาทิเซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลมหาชัย โรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2 โรงเรียนนานาชาตินอริช และโรงพยาบาลเอกชัย และที่สำคัญเลยค่ะ เชื่อมต่อกับถนนเอกชัยวงแหวนมหาชัย ใกล้กับทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ด่านบางขุนเทียน และในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ส่วนต่อขยายหัวลำโพงมหาชัย เข้ามาก็จะยิ่งเดินทางเข้าตัวเมืองได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยเยอะๆเนี่ยค่ะ โครงการ Moden พระราม 2เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่แบบทำให้ทุกคนนะคะอยู่กันได้แบบสบาย เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลย บนทำเลศักยภาพพระราม 2 ค่ะ ถือว่าขยับออกจากเมืองมานิดนึง แต่ว่านะคะการเดินทางเข้าเมืองเนี่ยก็ยังคงสะดวกสบายมากๆ และมีความคุ้มค่าด้วย เพราะว่าได้แบบบ้านดีไซน์ใหม่ด้วย แล้วก็ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5.59 ถึง 8 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะ walk in เข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ตลอดทุกวันเลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 1623 หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆของ AP ผ่านทางเว็บไซต์ www.apthai.com ค่ะ และครั้งหน้านะยุ้ยจะพาคุณผู้ชม ไปเยี่ยมชมโครงการดีๆที่ไหนกันต่อเนี่ยก็ติดตามได้ทางเพจของ inside2home ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ